เอ้ย
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุมองสุบอดเด้อ
นาแว่นาแว่ มาแว่มาแว่
มา ย่างลิ้นเลาะลิ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ มากับแม่กับหมาน้อยล่ะพากันย่างลิ้น ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยย่างเกลือยุง พากันย่างหาเลาะเก็บหมากไม้ป่ามากิน มากินส้มเอ้ากูมาเกาตัวเกาตูดตวดตวดอยู่เป็นยังยุงกัดละวะ
ยุงกัดเหรอ
ยุงก็หลายหลายพี่น้องอเลติโนเมื่อยละวะลูกฮะ เมื่อยละฮะ
มาหามามี่
ติโนเมื่อยละบ่อยากย่างละได้พี่น้องเอ้ยคันเมื่อยละก็ยืดนะบัดนี้
มามาหามามี่
ยุงก็หลายหลายอะไรโอนี่ว่าเชียอะไรย่างกับมามีไป ย่างน้ำก้นมามีละ เมื่อยละ พากันย่างเลาะเก็บหมากไม้ป่าพี่น้อง หมากไม้ป่าตามธรรมชาติ บ่อนสิเลาะไปบ่อนแม่ต้าเคยเก็บผักพู้นแหละบ่อนป่าผักแม่ต้าพู้นแหละมาติโน่ย่างกับหมาน้อยหมาน้อยกะ อันนี้เพิ่นเมื่อยละบ่อยากไปละ อืม
พี่โน่มันสิบ่เมื่อยบอกไปใส่เอา
บ่อยู่บ่ได้ไกลนะข้ามทางไปนี่มามั่งเฮาข้ามไปนี่เฮาก็ไปเก็บเอาบ่อนเฮาเห็นต้นมันดกๆมัน งามันกองลงมาเด้งามันเฟื้อยลงมาเนี่ย
เมื่อยบ่ฮะ
ไงแล้วเสาโหบๆอยู่ พี่น้องเอ้ย
ออกแรงงาน แรงงาน
ออกแรงงาน เริ่ม นี่พี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายหลายตัวสับแมงวันพี่ละพี่น้องยุงตัวบักใหญ่บักใหญ่ ตาบ่ได้เว้าเป็นได้ใหญ่อีดีตัวสับแมงวันพี่ ยุงเหือนแม่ค่อย ยุงลายนะ นี่พากันย่างออกมาดินมาสิละพี่น้องหนทางกัน เฮ้ยบ่มีอย่างดอกพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ไร้สาระคือเก่าแหละพี่น้องบ่บ่เก็บดอกแม่บ่นี้มันหก อืม
ยังมันอันมันเหี่ยวเบิดอะ
เออมันเหี่ยวมันสุกโพดแล้วเนาะมันก่ายละ
มันเหี่ยวเบิดแล้วมันคือบ่
อืม
อยู่หันก็ย่านคือกัน
เออยันเหี่ยวกูแหละบัดอยู่เฮือนลูกบัดผู้ดีกิน
มันเป็นลาเด้
อ่า อืมพี่น้องเอ้ยพูนเห็นบ่ ข้ามทางไปโอ้จะเป็นยุงลายเลยอืม ข้ามทางไปเก็บจักสิได้หรือบ่อยู่นี่นี่คือว่ามากมันเหี่ยวบ่ละ
เหี่ยวเบิดแล้วมันมันโยกไปเลย
อืม น้องน้องติโนมาพี่ลูก
หมาสิเฮาแล้วเนาะมัน
ย่างลิ้นกับหมาน้อยพี่น้องเนี่ย นั่นแหละข้ามทางไปพูนอุ้ยเขาเจ้าถางหญ้ามันเขาเจ้าตัดทิ่มดอกมันคือบ่เห็นกกมันล่ะ พี่ เห็นว่ามันเป็นกกแบบนี้แหละพี่น้องหากมันบ่มีมากมันล้นเบิดละมันเหี่ยวเบิดละ มันสุกโพดละติ ย่างไปพูน
มันสิบ่ตื่นหมาเห่า
ย่างลิ้นตามธรรมชาติอยู่บ้านนอกบ้านนาแหละพี่น้อง เห็นบ่ จะซอกอย่างติโน อืม ขอโทษนะน้องเอ้ย บ่มีคลิปหยังย่างลิ้นเลาะลิ้นกับแม่กับหมาน้อยคือเก่าแหละพี่น้องเนี่ย เลาะเก็บหมากไม้ป่าไปกินส้มมันนะหมากพี่แน่นนะ หมากไม้ป่า เขาเจ้าเอิ้นหมากพี่แน่นบ่ อืม อันนี้ก็หมากเมียก เห็นบ่พี่น้องดำ นี่แม่ตาจะให้เบิ่งนี่ อุ้ย <laughs> นี่โอ้ยกองใส่นี่พี่น้อง อืม หมากเมียกพี่น้องเอ้ยแม่ค่อยเก็บละ มันอันหมากหมากแดงหันเก็บไปกินส้มพอดีมันแดงนะพี่น้อง คันหมากสุกหันดำแล้วหันเก็บไปเฮ็ดขนมก็ได้เฮ็ดไปกินก็ได้มันหวานหมากสุกนี่เด้หมากที่แม่ตาอยากมาเก็บเป็นหมากอันนี้หากหมากน้อยเนาะพี่น้องหมากคือแน่นี่นะ หมากไม้ป่านะเก็บไปกินส้มมันหน่วยน้อยนะแม่เนาะ ไปซอกเอาหน่วยใหญ่ ปูนพุ่นนะพี่น้องอยู่เทิงพุ่นเห็นปะ ปะไกหลายอืมพุ่น พี่น้องเอ้ยพุ่นนะอืม อืม ตาสิเก็บไปนี่ได้มันมันมันหางหน่วยน้อยเนาะ เด้พี่น้องเห็นบ่ หน่วยน้อยๆปัจจุบันแม่ตาเพิ่นหน่วยบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่ แบบนี้แหละพี่น้อง เอาละนะ ย่างลิ้นอุ้ยขนาดจับกองอยู่มันก็ยังมากัดกระโตมือโตหาว สางนี่ยุงอย่างว่าตัวใหญ่ตัว นั่นอะไรเวียงตีโนมาพี่ลูก อืม อืมเป็นมากอีหยังอันนี้นี่พี่น้องเป็นตากินแซ่บเนาะ มากอีหยังนี่นะ เป็นตากินแซ่บแท้พี่น้องเห็นบ่แดงเป็นตากินแซ่บเนาะ อืม เห็นบ่ มากอีหยังนี่อ้าวแม่ตาบ่ฮู้จัก เป็นตากินแซ่บแท้พี่น้องแดงเป็นตาแซ่บเนาะสีสันมัน เออบางจังนึงคือมาแข้งขม มามั่งเหมือนมาแข้งขมว่ะแม่ เห็นบ่พี่น้องบางจังนึงคือมาแข้งขมบ้านเฮาเนาะเห็นบ่ เออบ่แม่นวันนี้เออบางจังนึงคือมาแข้งขมเนาะพี่น้องมันมากอีหยังว่ามักไม้ป่า ไปที่นู่นลูกย่างอะไรแล่นนะก้นมามีพุ่นไว้ อู้ยุงพี่น้อง ป้าตัวตัวบางใหญ่บางใหญ่กินคนมือแม่ตาโปะลูกปกบัดนี้ โอ้ยมามีเพิ่นเก็บแล้ว เออหล่นอีหลีนี่เด้ต้นนี้แหละแม่ตาว่าสิมาเก็บมันนะนั้นเบิดละเขาเจ้ากระถางอีกพี่น้องเห็นบ่ นี่แม่คอยเพิ่นเก็บหมักเมี่ยว เก็บหมักเมี่ยว นี่
หมากงาม
นี่เด้พี่น้องเป็นแบบนี้เขาเจ้าเอิ้นหมักเมี่ยวเอาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดตักเด้อนะพี่น้อง
หมากงามเนี่ย
หมักความบัวสบอกเขาเจ้าเอิ้นจะได้ อุ้ยเอออีกตัวนึงพี่น้องเอ้ยป้าตัวอือเห็นบ่แม่คอยเพิ่นเก็บเอาติโนอาตังมามีอ่ะ
ยุงหลายอีหลีเลย
เก็บมากอันนี้แหละพี่น้อง อุ้ยจับฮอตหน้าผาก <laughs> จะเป็นกลิ่นคักกลิ่นแน่พี่น้องเห็นบ่ แต่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะแม่ตาละสะอาดนั่นนี่นะหวานเด้อพี่น้องอืม อืม
โอ้ย
อืมมันบอกอันนี้หมากแดงๆเนี่ยไปกินส้ม หมากแดงๆนี่เอ้าตกใจเบิดขึ้นว่าไปใส่ละป้าตัวพี่นะพี่เนี่ยพวงนี่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ๊บแม่ตาเถอะ
พอดีได้กินสิบ่ไข่ยุงสิบ่ยุงกัด
อืมจัก
ยุงหยุงหลาย
เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยยางเลาะลิ้นหาเก็บมากอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย อุ้ยมามั่งยันหมามาเล่นไปทางรถอ่ะ อีเร็วเยี่ยมทีโน มามากับมามีลูก หมาลูกสาวคอยเล่นไปทางรถแล้วตายละคอย อืม นี่แหละพี่น้องโอ้ยยุงพี่น้องเอ้ย
ก็เก็บไปได้นะเบิ่งหมา
อืม นั่นนะ ให้แม่เก็บผู้เดียวบ่
ยุง สวยใกล้สวยกว่า
อืม นี่เลาะมาเก็บมาพริกก็ได้มันมันเบิดละมั้งมัน อืม
เอาเลือกเอาหมักยังไง
อืมหมักใหญ่ๆละหมักใหญ่ๆมันค่อยหวานดี เยอะจีโน่อืม ยันหมาลูกสาวคนแล่นใช้ทางรถแล้วตายละฮักหายก่อนชีวิตเพิ่นพุ่นได้นี่นะ ฮ้อนก็บ่อยากให้หมาย่างอืมคันขึ้นรถก็ต้องเปิดแอร์ให้บ่มีแอร์ก็บ่ให้ อืมสิมาเมื่อกี้นี่กันนะ มังจะเสียรถไปไปก็รถน้องมึงต่อน้องมึงไปเออใครได้มีแอร์เพิ่นว่า <laughs> เออ โอ้ยยุงกัดพี่น้องเออ ไปดิโน่ ยุงกัดมามีอะไรมาลูกย่างมา มาเด้อมาเด้อติโน่เด้อย่างลิ้นพี่น้อง แม่คอยเพิ่นเก็บ ติโน่อยู่ใส่ลูก เมื่อยบ่ติโน่ มามาพี่ลูก มากับมามีพี่ มา โอ้ยหมักเดือเขาเจ้ายังบ่ได้สุกเนาะ อันนี้หมักเดือฝรั่งพี่น้อง หมักเดือฝรั่ง นี่เด้พี่น้องเออเด้หน่วยบางใหญ่ละเห็นบ่มีละพี่น้อง หมักเดือฝรั่งเด้อพี่น้องอันนี้นี่ นี่ อืม นี่เพิ่นว่าพญาเนาะบ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นว่านะ เกี้ยงแต่นอกทางในเป็นมักเดือแม่นบ่พี่น้อง เกี้ยงแต่เสื้อผืนอ้ายนุ่งมาเขาเจ้าว่าเด้เกี้ยงแต่เสื้อผืนเจ้านุ่งมานั่นแล้วว่าซั่นเด้บางคนก็ได้เนาะเพิ่นว่ามักเดือ มักเดือเมืองฝรั่งนี่พี่น้อง อุ้ยมันอยู่สูงโพดบ่ได้กินแล้วเขาเจ้าตัดแหละงามันกอกมา บ่ได้กินแล้วหมักอันนี้หมักพินแน่นนี่นะว่าจะไปกินส้มก็เก็บเอาหมักอัน อ่านี่เด้ เห็นแล้วพี่น้องนี่เด้ อืม พอได้กินอยู่เนี่ย
เก็บไปกันมันสิบ่แตก
เออเก็บใจกันโลดมามั่งป่นกันโลดบ่เป็นอย่างดอก
บ่ มันสิบ่เบื่อวะ
ไม่โอ้ย ไปเบื่อเลยเนาะโอ้ยหมักคือแข็งบ่อ่อนคือเฮือนลูกเนาะ
มันบ่มันสุก
บ่ อืม นี่แหละอันนี้แหละหมักหมักพินแน่น
ของบ้านลูกมันหน่วยใหญ่เบิ่งมันก็หน่วยใหญ่
อืมใหญ่แล้วบ่อืมหมักไม้ป่าพี่น้อง เก็บไปกินส้ม
อันนี้หน่วยน้อยๆ
แตกน้ำแจ่วปลาแดกแล้วก็เอาล้างดีๆแล้วก็เอาลงลอยบ่วงสดบัดนี้พี่น้องก็แซ่บ พริกผงเทลงไป คัก แม่เก็บ
มันไปกินเบิด
กินเบิด คือเพิ่นว่าแล้วบอกกินแต่เสาไฟฟ้าว่าสั่น อะไรก็กินเบิด ลักไฟฟ้ามันอุ้ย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  แม่ค่อยแม่ค่อยเซโลมพี่น้องเอ้ยเสาได้แม่คันวินหัวแล้วก็เสานี่นะเอาตัวนี้นะนะงานี่มันเต็มอยู่นี่แม่นี่นะเห็นบ่งานี่นี่เห็นบ่ นี่งานี่ดึงเอา นี่ เห็นบ่ โอเค
แงนหลายกบกะวินเนาะ
อืมแงนบ่ได้ก็ บ่แงนเอาน้ำก็เกาะลง แงนหลายก็บ่แงนพอพอซ้ำนั้นเอาซ้ำนั้นแหละซะ จับกล้องบ่ให้ลูกเก็บบ่ ป๊าด เออ เบิ่งแน่พี่น้องผมเป็นแม่ต้าเว้าได้พุ่นนะ กินนะขนาดเฮาย่างอยู่ อืมย่างอยู่ตูซ้ำซางนี่มันกินเฮานะ ป้าตัว กินโพดกินเหลืออืม
โอ้จะอ่อนฟืนเด้
อืม ปืนพระเจ้า
มันหลานมันได้บุญเนาะ
อืมจักแล้ว อ่ะ ย่างเอามาลิ้นเงินพระเจ้านะ นะพี่น้อง พระเจ้าสิเฮ็ดอีหยังอีกบุญนี่เนาะมั่งเนาะ มีมาเพาะมาเกาะพี่น้องมาเกาะบ้านเฮา อันนี้มันมาเกาะเมืองฝรั่ง
บ่สิก่อหัวเด้
พระเจ้าสิเกาะหัวบ่ เห็นบ่พี่น้องมาเกาะเห็นบ่แม่ตาสิให้เบิ่งเด้อนี่ อันนี้มันมาเกาะอยู่เมืองฝรั่งพี่น้องเด้ แม่ตาเห็นแบบสิแล้วขึ้นฮอดบ้านได้พี่น้องเอ้ยมาเกาะ นี่ โอ้ยมาจับหน้าผากอีกแล้ว <laughs> มันเกลือยุงก็น่าเนาะมาเกาะมาเกาะเมืองฝรั่งอันนี้พี่น้อง เห็นบ่ แซ่บได้แม่ตาเคยมาเก็บอยู่กับแม่ เป็นนี่เห็นบ่ มาเกาะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวต้นก็แบบเดียวกับบ้านเราละมาเกาะเมืองฝรั่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ภาษาฝรั่งเขาเจ้าก็เอิ้นซาแตน ภาษาลาวเขาก็มักกอภาษาไทยแม่ต้าบ่ฮู้ จังมากเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ไปละพี่น้องบ้าตัวยุงอีหยังมาหลายกระดกกระดกกระเดียแท้พี่น้องเอ้ยเป็นตาย่านอีหลีเนาะ เป็นตาย่านอีหลีพี่น้องเอ้ย ให้เราออกมาลิ้นทงอยู่ป่าย่างเลาะ หาเลาะคือเก่าแหละพี่น้อง แล้วตัวตัวจะเป็นยุงอืม อืม วันนี้แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับโบมีอย่างแหละย่างเลาะลิ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับแม่กับหมาน้อยติโน่คือเก่าแหละพี่น้องเป็นยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อช่วยเป็นกำลังใจแม่ต้าเด้อพี่น้องเอ้ย มือไม้เฮ็ดไม้พี่น้องเอ้ยถ้าแม่ต้าว่าผิดพลาดประการใด เฮ็ดผิดพลาดประการใดไปบ่สร้างย่างบ่งามแม่ต้าก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเอ้ย